กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะกับเบอร์โทรที่คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายกับอาจารย์ปรเมศได้นะคะที่เบอร์
ครับ อืม ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ดถึงเก้านะคะเอาละค่ะสายแรกของช่วงที่สองมาแล้วนะคะคุณสุภวัฒน์สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ปรึกษาอาจารย์เรื่องอะไรคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลยฮะ
ครับพอดีรถรถผมซื้อปิกอัพมานะทีนี้จอดไว้แล้วมันหายอะครับผม
ครับ
ค่ะ
พอมันหายแล้วทีนี้ผมได้ส่งไปแล้วทีนี้ผมมาเว้นสักประมาณสักเกือบสองเดือน
อืม
แล้วจะเข้าไฟแนนซ์เขาโทรมาว่าไม่ต้องส่งแล้วเขาว่าถ้าส่งไปมันก็ไม่พอตัดเขาว่างั้นนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอยู่ๆมาก็เงียบไปประมาณสามเดือนผมก็ไม่ได้ส่งอ่ะที่เราพูดถึงนั้นผมก็เลยไม่ได้ส่งประมาณอีกสามเดือน
อืม
อ่า
แล้วก็จู่ๆมาเป็นไฟแนนซ์เนี่ยนะพนักงานเขาว่าเออเขาจะฟ้องเดือนหน้าแล้วกรกฎาเนี่ยแล้วให้ให้ส่งเข้าไปก่อนสักอันแล้วสิ้นเดือนก็
อ๋อ
อืม
เอาเข้าไปสักหมื่นหนึ่งรวมแล้วเป็นหมื่นแสนเขาว่างั้นนะ
แล้วโอนยัง
อ่าแล้วเสร็จแล้วผมก็เลยว่าพออย่างนั้นแล้วอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะหาส่งให้แล้วเสร็จแล้วอยู่ๆมาก็ไปเป็นทนายทีนี้เป็นทนายเขาบอกว่าเป็นทนาย
อ่า
ค่ะ
ต้องต้องส่งสองหมื่นเขาว่าแปดพันก่อนไม่ได้ต้องส่งทีเดียวสองหมื่นเลย
เออ เออ
นะทำไมอย่างนั้นเขาก็จะฟ้องวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยเขาว่างั้นนะ
อ่าอ่า
อืม
ครับผมแล้วอยู่ๆมาอีกอ่ะยี่สิบเจ็ดเอ่ออยู่ๆมายังไม่ถึงยี่สิบเจ็ดก็มีคนเดิมอ่ะที่ว่าให้ส่งไปแปดพันเนี่ยเขาก็พูดย้ำตามเดิมว่างั้นผมก็บอกเอ้าเห็นมีทนายโทรมาว่าเป็นอย่างนี้
แล้วส่งหรือยัง อ้าวอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถามนิดนึง
ฮะ
ค่ะ
รถหายไปนานหรือยังเนี่ย กี่ปีละ
หายไปพอวันที่ยี่สิบแปดวันลอยกระทงนะครับผม
ปีที่แล้วใช่ไหม หายหายปีที่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
วันวันที่ยี่สิบแปดวันลอยกระทงนะครับ
ห้าห้านะ
ค่ะ
สองพันร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมครับ
คุณคุณสุภวัฒน์ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินไหมคะตอนนี้
ได้ยินครับผมได้ยินครับ
โอเคค่ะอ่ะ
อ่า ลอยกระทงปีที่แล้วใช่ไหม
ครับผมครับ
อ่า แล้ว แล้ว แล้วเราก็ส่ง เราไม่ เราเคยขาดส่งมั้งไหมก่อนหน้านั้น
ขอส่งแล้วส่งไปตั้งสิบเดือนได้แล้วฮะ
อ๋อ
พอมาขาดส่งตอนที่มันหายได้แต่ว่าก็ตอนหายนี่ก็ยังส่งไปอีกเดือนหนึ่งอะครับผมแล้วจู่ๆเขาบอกว่าคุณไม่ต้องส่งแล้วส่งมามันก็ตัดไม่พอไม่ไม่ไม่พอต้นอะไรเงี้ยผมก็เลยผมก็เลยอยู่
อืม แล้วรถไม่มีประกันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามนิดนึง แล้วรถไม่มีประกันเหรอ
รถมันไม่มีประกันหายอะครับรถมือสองซื้อมือสองมา
อ๋อ
อ๋อ แล้วค้างก็อยู่เท่าไหร่
ครับ ค้างอยู่ผมซื้อมาสองเก้ากับค้างอยู่อีกประมาณสักแสนกับสองแสนแล้วมั้งฮะผมผ่อนเดือนละหกพันเศษหกพันสองเฮ้ย
อ๋อ อืม อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้
อืม
ครับผมทีนี้
ที่จริงอ่ะเราต้องผ่อนไปจน
ทางทนายทนายอ่ะเขาเขาเขาโทรมาที่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าส่งส่งสองหมื่นไม่งั้นจะฟ้องไม่งั้นคุณจะต้องเสียค่าทนายเสียค่าอะไรตาอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ไม่แย่หรอก ไม่แย่หรอก ให้เขาฟ้องมาเถอะ
ครับผม
คืออย่างนี้นะ ความจริงเนี่ย
ครับ
ความจริงเนี่ย เราจะต้อง คือหน้าที่เราต้องผ่อนจนจบ ถูกไหม ถึงรถจะหายเนี่ยใช่ไหม
ครับผมครับครับครับ
ทีนี้พอเขาบอกให้ไม่ผ่อน เราก็เลยไม่ผ่อน
ครับผมเขาบอกว่าคุณไม่ต้องผ่อนมาแล้วผ่อนมาก็ตัดไม่พอตัดไอ้นั่นนะเพราะผมเว้นแค่เดือนกว่าๆเขาบอกไม่พอตัดถ้าส่งไปหกพันฝ่าหกพันฝ่าเขาบอกไม่พอตัดดอกตัดอะไรเขาพูดอย่างนี้
ใช่ไหม ไม่ใช่หรอกเขาหาเรื่องอ่ะที่จริงอ่ะถ้าผ่อนทุกเดือนมันก็มันก็ไม่มีปัญหาผ่อนไปจนกว่าจะหมดใช่ไหม
ผมก็ นะ ครับครับครับ ครับผม
แต่ทีนี้ตอนนี้ตอนนี้ไปจ่ายก็ไม่พอตัดจริงๆเพราะมัน
ค่ะ
ครับครับ
ค้างมาหลายเดือน
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ผมครับครับ
วิธีที่ดีที่สุดก็รอเขาฟ้องก่อน
ครับ
พอฟ้องนะแล้วเราก็ไปศาลแล้วไปเจรจาในศาลเล่าให้ศาลเขาฟังแล้วเราก็พร้อมจะจ่าย
ครับ
ใช่ไหมแต่ตัดดงตัดดอกอะไรก็ตัดให้ครบ นะ
ครับ
จริงๆที่จริงมันมันคืออย่างเงี้ยบริษัทเขาเขาบอกไม่ใช่ไม่พอหรอกเขาเขาขี้เกียจไง
อืม
แล้วเขารู้ใช่ไหมว่ารถหายแล้ว
ค่ะ
เขารู้ครับผมไปแจ้งความไปเขาตั้งแต่แรกเลยอะไรเลยแล้ววิ่งกลับไปกลับมาสามสี่เที่ยวทั้งระหว่างโรงพักกับระหว่างไฟแนนซ์นะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ครับ
เออ แต่เขาก็รับทราบแล้ว
เขายังคิดค่าใบคิดค่าใบถ่ายนั่นตั้งร้อยห้าสิบบาทในใบถ่ายไอ้สัญญา
อ๋อ ค่ะ
เลอ
อืม
ครับ
แม่ คือจริงๆเนี่ยมันก็เท่าที่หนี้ที่ค้างนะครับหนี้ที่ค้างแล้วก็ดอกเบี้ยแค่นั้นแหละไอ้ตัวอื่นไม่มีหรอกไอ้ส่วนในค่าทนายนะศาลก็ไม่ให้หรอกบางทีอ่ะ
ครับ ครับผมแล้วจุดเริ่มต้นที่ไปเขาฟ้องไปแล้วนี่เราต้องไปจ่ายเยอะไหมครับผม
นะ ไม่เยอะหรอกคือค้างหนูเราค้างเหลือเท่าไหร่สมมติว่าค้างเหลืออีกแสนใช่ไหม
เออปกติทั้งหมดสองแสนนะครับผมถ้าดอกเบี้ยด้วยอะไรด้วยครับ
อ่าที่สองแสนก็ฟ้องมาเราก็ไปเจรจาในศาลเราจะผ่อนเดือนเท่าไหร่มันรถมันหายแล้วเราจะผ่อนเดือนเท่าไหร่ก็ไปเจรจาในศาล
อ๋อสมมติว่าเราจะบอกว่าเดือนละห้าพันสามพันแต่อะไรอย่างนี้ได้
ก็ก็ไปว่ากันในศาลเพราะรถมันหายแล้ว
ครับผม
ทีนี้ทีนี้ตอนนี้ถ้าเราไปจ่ายตอนนี้มันไม่พอไงมันไม่พอ
ค่ะ
ครับไม่พอฮะไม่
เพราะว่า
อืม
มัน
พอ
ถ้าไปตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณไปคำนวณมามันอาจจะได้ลดดอกเบี้ยบ้าง
ครับผม
นะ
ได้ครับ
เออเออเออไม่ต้อง
ค่ะ
ครับผม
ไปตกใจเขาบอกมาบอกถ้าทนายเขาโทรมาบอกพี่พี่ฟ้องเลยไปไปเจรจาในศาลดีกว่า
เขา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 พูดอย่างเราว่าให้เรากลัวอะไรเงี้ยบอกว่าคุณต้องเสียค่าทนายเยอะแยะคุณต้องนั่นนู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยครับผม
ไม่ไม่เสียแล้วครับค่าทนาย ค่าทนายถ้าศาลจะให้ใช้แทนก็อย่างมากก็สองพันสามพัน
เนี่ย ครับผมครับ
แค่นั้นแหละนะ
ครับผมได้
โอเค
ค่ะ
ได้ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ คุณสุภวัฒน์คะ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คือเขาฟ้องเขาฟ้องคดีผู้บริโภคเท่านั้นเองนะก็ว่า
อ๋อค่ะ
หนี้ที่ค้างเท่าไหร่แล้วก็ดอกเท่าไหร่ก็ว่ากันไปทีนี้เราก็เจรจาต่อรองได้เพราะรถไม่มี
ค่ะ อ๋อ หมายถึงเราเจรจาต่อรอง
เจรจาในศาลศาลก็มี
กับคู่กรณีได้ในศาล
ในศาลเนี่ยเขามีคณะกรรมการไกล่เกลี่ย
ค่ะ
ของศาลเนี่ยเขาคนพวกนี้กลุ่มนี้เขาจะช่วยไกล่เกลี่ยให้รถไม่มีคุณจะอะไรเขานักหนาเขาจะคำนวณไปคำนวณมาแล้วเดี๋ยวเขาจะออกเลขมาให้ตุกจำนวนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่ที่เขาเห็นว่าพอดิบพอดีซึ่งส่วนใหญ่ไฟแนนซ์ก็ไม่กล้าเถียงเท่าไหร่หรอก เห็นไหมเพราะแค่นี้ก็พอแล้วคุณจะเอาอะไรเขานักหนาเห็นไหมต้นทุนคุณเท่าไหร่เขาคิดหมดแหละครับเพราะฉะนั้นในในระบบคดีแพ่งณเวลานี้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยช่วยได้เยอะ แต่ว่าเขาก็ขู่ไว้ก่อนไงถ้าขู่ก่อนได้เงินเร็วอ่าอ้าว
อืม อืม
มีอีกไหม
ค่ะ มีค่ะ อีกสายหนึ่งนะคะ
<laughs> อ้าวต่อเลยต่อเลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อดิฉันจากชุมพรนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์
ครับ
เอ่อคือมีที่แปลงหนึ่งอะค่ะ คุณพ่อท่านแบ่งให้ให้หนูอะค่ะ
อืม อืม
และท่านก็สมัยที่ที่สปกเข้าอะค่ะ หนูยังเด็กๆอยู่
ค่ะ
เอ่อเจ้าหน้าที่สปกอะค่ะเขาอธิบายว่าที่ของลุงยังว่างอยู่ต้องเอาใครก็ได้
ครับ
เอามาสวมไว้นะไม่งั้นอ่าทางรัฐจะเอาไปนะ
อ่าอ่าแล้วยังไง
อืม
ทีนี้ท่านก็เอาชื่อของน้าเขยอะค่ะ
น่าใส่ไว้
เอามาใส่ไว้อะค่ะ แล้วตอนนี้หนูทำมาหากินอยู่ในที่ตรงนั้น
อ่า
แต่ไม่สามารถที่จะเอาที่มาเป็นสิทธิ์ของหนูได้อะค่ะ
น้าเขยไม่ให้หรือไง
ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่มีปัญหาค่ะ คืออยากหาวิธีไหนก็ได้อะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วที่
เอาเอาที่ผืนนั้นนะคะกลับมาเป็นชื่อของหนูจะได้เป็นสิทธิ์เต็มตัวค่ะ
ก็ก็ก็ใช่สิแต่ว่าทำแล้วมันชื่อน้าเขยโฉนดมันมีโฉนดไหมที่ดินแปลงนี้
มันยังเป็นสปกอยู่อะค่ะ
อ
อ๋อสปืก
ม
ค่ะ แล้วก็บอกสปกบอกว่ามันโอนมาเป็นของหนูไม่ได้นะ
ก็
เพราะว่าเขาเป็นน้าเขยทีนี้หนูกับน้าเขยยังไม่ได้มีเรื่องมีทะเลาะอะไรกันนะคะ
อืม
แต่ว่าหนูกลัวปัญหาว่าอนาคตนะคะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
เพราะว่ากลัวกลัวว่าไม่ใช่เป็นสิทธิ์ของหนูแล้วหนูจะทำอะไรไม่ได้
อืม
กลัวเขาลูกหลานของเขาจะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าลูกหลานเขามีปัญหาแน่
ค่ะ
ค่ะ
ลูกหลานเขาเนี่ยมีปัญหาแน่มันมีอยู่ทางหนึ่งหนึ่งเราไปขึ้นทะเบียนสปกไว้ก่อนว่าเราอยากได้ที่ดินนะ ประการที่สองเนี่ยถึงเวลานะเขยก็สละสิทธิ์แปลงนี้เนี่ยเราถึงจะได้ ถูกไหม
แต่แต่เขาคงไม่สละค่ะ
น่ะน่ะอันนี้เริ่มมีปัญหาแล้วไง
ค่ะ
คือคืออย่างนี้ครับสปกสมมติถ้าผมไปทำสปกอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถ้าผมเป็นอะไรไปเนี่ยลูกหลานของผมเนี่ยจะรับสิทธิ์สปกต่อ
ค่ะ
อ๋อ
นะรับสิทธิ์
ใช่ค่ะ
นะแต่ถ้าผมบอกผมเลิกทำเขาก็จะดูคนนี้มาขึ้นบัญชีไว้
ค่ะ อืม
และพร้อมที่จะทำคนนั้นก็รับสิทธิ์ต่อไป
ค่ะ
ตอนนี้มันมีปัญหาไงผมว่าผมว่ามันมีปัญหาเนื้อที่เยอะไหม
เอ่อประมาณยี่สิบห้าไร่อะค่ะแต่เป็นที่สวนค่ะ
โอ้ยากแล้ววันนี้ยาก
คือหนูก็ทำมาหากินอยู่ในที่แล้วก็ปลูกบ้านปลูกอะไรอยู่ตามปกติ
แต่เขาไม่ได้ทำใช่ไหมนะเคยไม่ได้ทำใช่ไหม
เขาไม่ได้ทำค่ะเขาอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งซึ่งคนละตำบลนะคะ
อืมอืมแล้วสปกบอกโอนไม่ได้
หนูอยู่ตำบลหนึ่งแต่คุณพ่อแบบตอนนั้นท่านไว้ใจไงคะว่า เออถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็แนะนำอย่างนี้ก็เอาชื่อของน้าเขยมาใส่ให้เต็มเอาไว้ กลัวว่าจะเอาคนอื่นมาใส่อะค่ะ
อ่า ของพ่อและของพ่อไม่มีเหรอ
ของพ่อก็มีค่ะ แต่ว่าแบ่งกับพี่ชายแล้วก็พี่สาวคือทุกคนแบ่งกันหมดแล้ว แต่ของหนูเนี่ยค่ะ
อืม
มันติดตรงที่เป็นชื่อของน้าเขยอะค่ะ
ไม่เป็นไรเราไปขึ้นทะเบียนไว้ก่อนขอขอสิทธิ์ในสปกแต่เขายังไม่ให้ไง
ค่ะ
แต่ถ้าที่แปลงนี้ถ้าเขาสละเมื่อไหร่เราถึงได้แต่ถ้าเขาไม่สละเรามีปัญหาแน่
ค่ะแล้วมีวิธีไหนบ้างอะคะอาจารย์ที่ที่หนูจะแบบไม่ต้องรอคือหาสามารถเอ่อโอนกลับมาเป็นชื่อของหนูได้อะค่ะ
นะอันที่หนึ่งอัน ไม่มี คือ คือคือวันนี้มันโอนไม่ได้ไง
ค่ะ
ไอตอนที่ไปใส่ชื่อน้าเขยเนี่ยตอนนั้นเรายังไม่บรรลุนิติภาวะถูกไหม
ค่ะหนูประมาณสิบสองอะค่ะ
เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นยังไม่ได้หรอกยังไม่ได้ต้องรอให้มีเรื่องเลยก่อนแล้วค่อยค่อยยื่นศาลปกครองเอา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ต้องรอให้มีเรื่องก่อนว่าเราเนี่ยครอบครองและทำกินมาแล้วก็
ค่ะ